สัปดาห์ก่อนนี้นะฮะทางชุมชน
ฮะ
เขาเรียกว่าชุมชนลับแลนะครับร่วมกับเครือข่ายชุมชนเพื่อการปฏิรูปสังคมและการเมืองคือคปสมเนี่ยนะครับจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยได้จัดกิจกรรมเรียกว่าเปิดเขตอนุรักษ์พันธุ์ปลารักษาสิ่งแวดล้อม
ครับ ฮะ
ก็มีเครือข่ายต่างๆนะครับมาร่วมกันเยอะท่าน
ดีครับ
เมืองวารินชำราบก็มาเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับ
ครับผมครับ
โดยชุมชนลับแลเนี่ยนะครับเมื่อก่อนนี่ถือว่าเป็นชุมชนแออัดนะฮะซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ของสถานีรถไฟจังหวัดอุบลโดยทำการเช่าพื้นที่ของการรถไฟแล้วก็มีแผนที่จะทำโฉนดชุมชนนำร่องนะมีนะ
อืม ครับ
อ่าตอนนี้ก็หยุดไปก่อนนะฮะหยุดไปก่อนแล้วเขตพื้นที่นี้เมื่อก่อนนี้คงจะจำได้ใช่ไหมครับชุมชนลับแลก็คือเป็นพื้นที่สีแดงมี
ฮะ
ครับ
ยาเสพติดมีอาชญากรรมอะไรต่างๆเยอะนะครับหน่วยงานต่างๆก็ร่วมกันมาแก้ไขปัญหา
อ๋อ
นึกว่าสีแดงการเมืองไม่ใช่นะฮะ
ครับ
ไม่ใช่ฮะหมายถึงว่าติดยาเสพติดนะฮะ
ไม่
ปัจจุบันชุมชน
ทุกวันนี้ก็สีแดงเหมือนกันเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับผม
ชุมชนมีการรวมกลุ่มกันทำกิจกรรมเพื่อแก้ปัญหาหลายอย่างครับ
ครับ
เช่นทำกลุ่มออมทรัพย์ขึ้นมากลุ่มหัตถกรรมจากไม้ไผ่ขึ้นมากลุ่มเยาวชนเด็กรักบ้านก็ทำให้อาชญากรรมต่างๆนั้นลดลงมากเลยตอนนี้ครับจนเรียกว่าโหแทบจะหาอาชญากรรมไม่ได้เลยนะครับการขายยาบ้งยาบ้าในนี้หาไม่มีนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมานอกจากว่าพบมีปัญหาแล้วยังมีอีกปัญหาหนึ่งที่ชาวบ้านประสบก็คือปัญหาน้ำเสียครับ
ฮะ ครับ ฮะ อ๋
อืม
เรียกว่าลำตะกุดนะครับซึ่งอยู่ใกล้ๆกุดศรีมังคละถนนวารินอุบลวารินช่วงห้าปีที่ผ่านมานี้โครงการต่างๆเกิดขึ้นมากมายทำให้มีน้ำเสียและขยะ
อ อืม ครับ อืม
ไหลลงสู่แม่น้ำแล้วพันธุ์ปลาก็ลดลงอย่างมาก
อืม
ครับ
พื้นที่ทำการเกษตรริมน้ำก็ลำบากทำไม่ได้นะฮะคนที่เคยปลูกต้นไม้ทำพืชผักสวนครัวก็ลำบากตอนนี้ก็เลยมีการอนุรักษ์พันธุ์ปลาดังกล่าวขึ้นอย่างที่บอกนี้นะครับในงานก็จะมีกิจกรรมปล่อยปลาอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ครับมีการทำเอียนบอลนะฮะ
อืม ครับ ฮะ ครับ
เพื่อที่ทหารจากทางด้านโครง
ค่ายสรรพสิทธิ์
โครงการ
โดนาทาม
พระราชดำริป่าดงนาทามนะครับกรมฐานราบที่หกนี้มาให้ความรู้ในการปั้นลูกบอลเรียกว่า อี เอ็ม บอลให้กับชุมชนเพื่อที่จะไปบำบัดน้ำเสียด้วยครับ
โอ้นะครับเป็นโครงการที่ดี
ครับผมแล้วก็เมื่อกี้เห็นโฉนดชุมชนด้วยนะครับเป็นโครงการนำร่องด้วยเรื่องราวของโฉนดชุมชนแต่ว่าตอนนี้ก็เห็นเงียบหายไปนะครับ
เงียบหายไปต้องดูนโยบายรัฐบาลต่อไปนะครับ
ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผม
ครับ
ครับ